การสร้างรายได้จากโปรไฟล์มืออาชีพ และการสร้างรายได้จากเพจ มันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แต่การที่เราสร้างรายได้จากเพจนั้น เราจะมีความ save ตัวเองมากกว่าการที่เราเปิดโหมดมืออาชีพจากโปรไฟล์ส่วนตัว เพราะโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ ถ้าเราโดนปิดก็คือจบใช่ไหมธุรกรรมการเงินต่างๆ การรับเงินต่างๆ เราก็สูญเสียไปเลย แต่ถ้าเรามีโปรไฟล์แต่เราสร้างเพจ เพจโดนปิดโปรไฟล์ยังอยู่ ธุรกรรมการเงินก็ยังอยู่ เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากเพจอื่นได้นะครับ หรือ กรณีที่เราสร้างเพจ เราสามารถที่จะมีโปรไฟล์ในการควบคุมได้มากกว่า 1 โปรไฟล์ ก็คือมีแอดมินได้มากกว่า1แอดมิน เพราะฉะนั้นในเรื่องธุรกรรมการเงินของแต่ละเพจ เราสามารถให้ผู้ดูแลสามารถจัดการเรื่องการเงินได้ด้วย กรณีที่ เฟซของเรามีปัญหาทำผิดกฎและโดน Facebook ลบ เราก็ยังเหลือ ธุรกรรมสำรองที่อยู่กับแอดมินคนอื่น เพราะฉะนั้นคิดให้ดีนะครับ ถ้าเราจะสร้างรายได้จาก Facebook เราควรที่จะสร้างจากเพจมากกว่าโปรไฟล์ เพราะถ้าโปรไฟล์มันเสียก็คือพังไปหมดเลย แต่ถ้าสร้างจากเพจ เรายังเหลือแอดมินสำรองอยู่ ฝากไว้ให้คิดนะครับ